จะพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นช่วงเวลาตีสี่ของ ยี่สิบแปด ธันวาคมต่อเนื่องตีห้า ที่สถานบันเทิงในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สาวคนหนึ่งเธอไปเที่ยวกับเพื่อนของเธออีกสองคนไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งนี้
ค่ะ
มีชายหัวเกรียนสองคนชายหัวเกรียนก็คือตัดผมมาทรงแบบ นักเรียนเลยอ่ะทรงเจ้าหน้าที่อ่ะพูดอย่างนี้ เข้ามาบอกผมเป็นทหารเรือครับแล้วผมรู้จักกับเพื่อนในกลุ่มคุณก็มาชวนคุยและตีสนิท จนกระทั่ง พอเธอเข้าไปในสถานบันเทิงมันก็มีดื่มมีดิ้งถูกไหมก็เริ่มมึนเมา สถานบันเทิงปิดก็ชวนกันกลับ ระหว่างเดินออกมารอเพื่อนหน้าสถานบันเทิงถูกหนึ่งในสองชายหัวเกรียนนั้น จำได้ว่าคนนี้รูปร่างผอมสวมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดแขนสั้นสีดำเข้ามาพยุงตัว บอกเดี๋ยวผมพาไปส่ง ก็พาขึ้นรถบรรทุกสี่ล้อเล็กสีขาว เออโอ้ยรถเนาะไปหาจากไหนเนาะ ตื่นขึ้นมาพบว่าอ้าวไม่ได้อยู่ที่ห้องตัวเองเขาไม่ได้พาฉันมาส่งห้อง
เออ
ไอ้นี่มันแฟลตทหารเรือ แสดงว่ามันก็ต้องเป็นทหารเรือจริงแล้วถ้ามาที่แฟลตด้วย
ค่ะอืม
อย่างเงี้ยอ่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ชายคนนี้พยายามจะอุ้มเธอขึ้นแฟลตนี่นี่ตื่นแล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยมันไม่ใช่ห้องฉันนี่ล้มตัวลงนอนคิดก่อนผู้ชายเขาลงมาจากรถแล้วพยายามจะจะเอาขึ้นห้องแต่เธอไม่ยอม
ค่ะ
เธอก็เลยบอกไม่ยอมก็เลยโดนตรงท้ายกระบะรถนั่นแหละ พอข่มขืนเธอเสร็จก็นำตัวเธอไปทิ้งห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ
แล้วพยายามอุ้มหนูขึ้นห้องแต่หนูไม่ยอม แล้วทีนี้เขาก็แบบว่า ไอ้อุ้มหนูไปตรงหลังกระบะแล้วก็ไปกระทำชำเราหนูอยู่ตรงนั้น เสร็จแล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าให้หนูแล้วก็ปิดกระบะแล้วก็ขับรถไปส่งหนูที่ บ้านพักหนู
อืม
ระยะทางประมาณเจ็ดถึงแปดกิโล
ลักษณะ ทรงผมเขาเป็นยังไงอะ
ทรงผมจะเป็นหัวเกรียนค่ะ ใส่เสื้อเอ่อสีดำแขนสั้น เสื้อยืดกางเกงขาสั้น
ก็บอกรูปพรรณสันฐานอะไรไปหมดแล้วก็ไปดูเส้นทางอะไรหมดแล้วเราถึงได้เห็นกล้องเนี่ย ไปแจ้งไว้ที่สภ.สัตหีบ ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วเพียงแต่ว่าพอเป็นทหารเรือปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ต้อง ประสานทางต้นสังกัดก่อนเพราะว่าเวลาจะมาอะไรเดี๋ยวเขาก็จะต้องประสานเข้ามาดูแลแล้วรู้สึกทหารก็มีศาลทหารเขาเองด้วยเนาะเดี๋ยวเขาก็จะมีการพิจารณาความผิดให้ตามวิธีการของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ